เกิดอยู่ใต้กอพริก ต้องให้ใหญ่กว่านี้เนาะก่อนนะครับ ค่อยเห็นดี งามเลยครับ ดอกบานนะครับ เห็ดกอเด้อพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งนกยูงเด้อพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ เกิดลี่ดีแท้ละ เดี๋ยวหัวหลุดนะครับ อีกดอกหนึ่งครับ หมู่เดียวกันเลยพี่น้อง เห็ดกอครับพี่น้อง ดอกกำลังงามครับ เริ่มแจ้งแล้วนะครับ นี่ฝอยแล้ว เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง งามครับ เห็ดกอนะครับ แดงงามเลยพี่น้อง ระโงกเหลืองนะครับ หมู่ละสองดอกพี่น้อง พ้ออีกแล้วนะครับ หมู่นี้สองดอกพี่น้อง ดอกเริ่มงามแล้วนะครับ หัวเริ่มใหญ่แน่แล้ว เหลียวบ่ค่อยเห็นพี่น้อง ยังบ่ทันได้แจ้งดีนะครับ ดอกงามเลย ดอกกำลังงามครับ ขาอ้วนปึกเลยพี่น้อง มีอีกดอกหนึ่งนะครับ แต่ดอกน้อย จ่งไว้พี่น้อง ผึ้งนกยูงขายาวพี่น้อง อยู่พุ้นอีกสองสามดอก โอ้ มีใหญ่ไปเรื่อยอยู่ครับ ขายังยาว ยาวยังคักนะครับ ขายาวขนาดพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง โอ้ หลายดอก หลายดอก นี่พี่น้อง จุ่มหนึ่งยาวอาลาดเลยพุ่นครับ เห็นบ่พี่ ขายาวด้วยพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ สองสามดอก เห็ดผึ้งแดงครับ พ้ออีกแล้ว อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อีกสองดอก <laughs> บักอย่างยาวเลยพี่น้อง ขายาวนะครับ สามดอกพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ หกหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง หลายดอกอยู่นะครับ นี่ เกิดอยู่ใต้กอพริก ต้องให้ใหญ่กว่านี้เนาะก่อนนะครับ ค่อยเห็นดี อันนี้ยังถือ เอา หมู่หั่นเมมเต็มก่อนพี่น้อง เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ หันได้ห้าหกดอก ส่ำกันนี่แหละ สามดอกเลยพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ อีกสองดอกนะครับ พ้ออีกแล้วนะครับ หกจักหน่อย อีกป่าหญ้าพี่น้อง นี่อีกสองดอกครับ งามๆ มา ยังบ่ทันได้เบิด พี่ หกอีหลีเด้อพี่น้อง พุ้นอีกดอกหนึ่งครับ ขายาว มีอีกพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเอาสองดอกนี้ก่อนนะ งามอีหลี อีกสามสี่ดอกนะ จับแฮงก็บ่ได้ หัวสิหลุด หมู่เดียวกันล่ะพี่น้อง นี่กำลังงามเลยครับ เก็บบ่เบิดเด้อพี่น้อง <laughs> ย่างวนมาพ้ออีก หมู่เดียวกันน่ะนะครับ ดอกงามพี่น้อง สองดอกสามดอกนะครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกบักใหญ่ครับ ดอกบักใหญ่เลย โอ้ เหง้าขาใหญ่ขนาด ใหญ่ขึ้นมาแล้วดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง มีอีกนะครับ มีหมู่อยู่ เดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่ง สองดอกครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง สองดอกครับ พ้ออีกแล้วหมู่หนึ่งครับ สี่ดอกพี่น้อง งามๆ งามๆ อีกแล้ว มีแต่ดอกงามๆ เลยพี่น้อง ขายาวอลาดครับ <laughs> ขายังอวบครับ อีกครับ ใส่ละ แนมเห็นอยู่ อยู่ไกลเติบ สี่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวหัวหลุดนะครับ ห้าวห้าวเอาบ่ได้พี่น้อง งามงาม สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีวันที่ 1 สิงหานะครับ 2566 นะครับ มาพ้อกันกับบ่าวเขตอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ
เป็นไงบ่าวเขต
ผึ้งใบตอง
โอ้ย
สิเฒ่าแล้ว
เห็ดบ่าวเขตพี่น้อง นะครับ ตอนนี้เก็บมาได้จากโดนเติบแล้วล่ะพี่น้องนะครับ กะหัวกะสิแจ้งนะครับ ได้ เดี๋ยวมาเบิ่งนะ โอ้โห อยู่หมดแล้วเด้อ
แข็งอยู่
เห็นบ่ เต็มตาแล้ววะ
เก็บแต่ดอกบานเนี่ย
คุณเดือ
เอาได้ทำมัน แกงแซ่บดีนะ
ไปนะครับ จังใดก็ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่าพี่น้องนะครับ สำหรับไอ้กะต่าเฮาก็ได้เก็บมาได้หลายเติบแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันในคลิปเลยนะครับ กลับมาบางตี 5 นี่พี่น้องนะครับ มาแจ้งพี่ นี่ครับ เบิ่งเห็ดบ่าวเขตมาทีหลังนะครับ
ก็ <laughs> ได้หลายอย่างเห็ดก็ สามดอก โอ้
ดูนำกันเฮา ดอกเดียวครับ พ้ออีกแล้วนะครับ เห็ดผึ้งนกยูง <coughs> ดอนนี่สีบ่ค่อยแจ่มปานใดพี่น้อง ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ้นอีก สีบ่ค่อยแจ่มคือกัน สองดอกนะครับ ผึ้งนกยูง
ย่างเร็วหลายบ่เห็น
บ่เห็นละ <laughs> แต่ว่าก็สองดอกใหญ่อยู่เลย นี่ครับ นี่ครับ บ่าวเขียดพ่อ ใส่ เอาบ่ เอาดอกเนาะ ซ้อนเดียวก็เบิดแล้วเว้ย ดอกเท่านั้น ใส่ บ่ ตาดีแท้ ใส่ใบไม้พุ่นดิ นี่วะ ตาดีแท้
ดอกน้อยก็มีเนี่ย
เห็นบ่
ดอกน้อยมัน
นี่จะเก็บอีกหลายมื้ออยู่ ใส่ พุ่น สองดอกเลย
สองดอก
ตัด พอแล้วเด้อพี่น้อง ดอกน้อย อันนี้บ่มีหัวพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง ผึ้งนกยูงครับ นี่
ไต่ก็ไต่เงาหมดเว้ย
นี่ พุ่นอีก เนาะ ขอไทยเด้อ นี่ครับ เป็นหมู่เป็นหมู่เลยพี่น้อง ได้ละ อีกดอกหนึ่งครับ สีอย่างแจ่มเลยพี่น้อง เบิ่ง โอ้โห
จ่งไว้ดอกนั้น
ฮะ
ดอกนั้นจ่งไว้
โอ้ เห็นแล้ว
สีแดงแป๊ดเลยว่ะ งาม
โอเคครับ คนก็แตกแซว ป่าแตกครับมื้อนี้ <laughs> เมื่อไหร่ๆ ว่าคนที่ไปวัดบ่แม่นติ
ว่าคนอยู่เทิงโคกนี่แหละ
คนมาหาเห็ดเบิด ครับ สีงามๆ ไป เอาเก็บเห็ดแนวอื่นนะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดหน้ามุมนะครับ นั่นแหละหน้ามุม ดอกหนึ่งเลยพี่น้อง บ่มีหมู่ ผึ้งนกยูงกับเห็ดผึ้งสาดพี่น้อง เกิดอยู่นำกัน นี่ครับ ผึ้งสาดเลยพี่น้อง ติดขมจักหน่อย เอาพี่น้อง <laughs> พ้ออีกแล้วนะครับ โอ้ย ดอกใหญ่เลยบัดนี้ นี่ ดอกบาน นี่ครับ หัวแดงยิ่งครึ่งได้ไหม แม่นบ่ นี่ได้อยู่สี่ดอก เออ ดอกใหญ่อยู่ นี่ครับ โอ้ กระต่ายเกือบทับ ดอกน้อยหลายพี่น้อง หกนำนะครับ หัวแดงดีดี ครับ เอาพี่น้อง พ้อหมู่อยู่บัดนี้ หกโพดนะครับ นี่ โอ้ หักเอาเลยเด้อพี่น้อง นี่ แดงจึ่งขึ่งครับ รวบสามเลยพี่น้อง เดี๋ยวหัวหลุด เป็นหญ้าเพ็กนะครับ หญ้าแฝก อีกสองดอกนะครับ อุ้ย หัวหลุด นั่น ว่าแล้ว จับแฮงบ่ค่อยได้นะ โอ้ อีกสองดอกคู่ตัวนี้ ตัดเอาเลย นี่ครับ เดี๋ยวหัวหลุดอีก อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ผึ้งแดงนะครับ ดอกหนึ่งครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง จุ่มกันเลยนะครับ งามๆ นี่แหละ ค่อยรอดสายตาเขา <laughs> เกิดแปลนบ่ได้ หมู่เดียวกันนะครับ หัวก็แหวกพ้อพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง ดอกน้อย ดอกน้อยหลายก็มีอยู่นะครับ เห็ดผึ้งแดงครับ เห็ดผึ้งขาลายนะครับ ดอกแข็งๆ เลยครับ เห็ดนาแลเลยพี่น้อง นี่ครับ
แข็งเป๊ก
แข็ง พี้อีกดอกหนึ่ง
ขายาวแท้
ได้จากหมู่เนาะ เอาล่ะครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่าพี่น้อง เอา ผู้ละเต็มตาอีกคือเก่านะครับ เป็นเห็ดผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งนกยูง ผึ้งแดงนะครับ แล้วก็เห็ดหน้าขาว นี่พี่น้อง
หน่อยหนึ่ง
ผู้ละตาละตา มันมาอีกแล้วนะครับ กำลังเกิดอีกคือเก่านะครับ แต่ว่าป่าแตกพี่น้องมื้อนี้ คนหลายนะครับ แต่ก็พากันได้อยู่นะครับ เห็ดยังดอกน้อยอยู่พี่น้องนะครับ ก็ดอกน้อยๆกว่านี้ก็มีพี่น้องนะครับ ก็อย่า อันเนี่ยที่มันติดกันมาเนี่ย นี่ ซ้ำนี่ก็หลายนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 2 มื้อเนาะ 2-3 มื้อ งามเลย
เบิดมื้อนี้แหละ
เบิดบ่ บ่เบิดดอก
มาหาเห็นดอก
หาเห็นดอก อยู่ใต้
กันมาอยู่นำกัน
ป่าเพ็ก ป่าเพ็กแบบฮกๆนี่แหละพี่น้องนะครับ บางทีอยู่ใต้ใบไม้คนก็บ่เห็นแล้ว เก็บได้อีกจักมื้อสองมื้ออยู่ดอก เห็ดผึ้งนกยูง เอานะครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องนะครับ คลิปหน้าจะพาไปทางใดนะครับ จั่งใดก็ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่าพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาแฮงเด้ บ่ตกยังเมื่อวานนี่ว่าฝน
ตกรถบ่ย่านนะมื้อนี้